รายการสาระแนของเรานะครับ แน่นอนไม่ใช่งานวัดที่ไหนนะครับ ที่เห็นแสงสีเยอะแยะมากมายตะกี้ที่แพนไปแฟนคลับของเขาทั้งนั้นนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับริทเดอะสตาร์โอ้ยโอ้
โอ ยเรียกได้ว่า
ยกล้องเพียบกล้องเพียบเลย
อ่าถ่ายถ่ายรูปสักแป๊บนึงให้น้องอยากถ่ายรูปเอ
อ่า
อ น่ารัก
อะไรนะอะไรนะ พี่หอยพี่เปิ้ลออกโอเค
อ๋อ
ออกไปออกไป
มาถ่ายด้วยกันนะครับ
โอ้
แม่
เออ
อะตอนนี้รีบมีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้นะครับมีซิทคอมนะครับนัดกับนัดนะครับ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วที่กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้มีคนบอกว่ากำลังจะไปเรียน
สนุกสนาน
คือตอนนี้เนี่ยกลับไปทบทวนบทเรียนนะครับที่ใช่ครับที่มขอนแก่นไปที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ใช่ไหม อ่า
อ๋อคณะแพทย์
นะครับ ก็อยู่ ใช่ครับ
เรียนแพทย์อยู่
ใช่ครับก็คืออาจจะแบบว่าแวบมาทำงานได้บ้างอะไรบ้างนะครับ
อ่า
ยังไม่ได้ว่าหายไปเลย
อ๋อ เฮ้ยแต่ไม่ได้อำลาวงการนะ
ยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหนแต่ว่ามิถุนาปีหน้าคืออาอาจจะแบบไปเริ่มเรียนแบบจริง ๆ จัง ๆ แล้ว
อ๋อแต่ก็ยังมีงานมาให้เราเหมือนเดิม
ครับ อ่ามิมิ
อย่าไปนะอย่าเลิกนะไม่งั้นพี่เปิ้ลตายแน่เลยท่านฤทธิ์
แล้วครั้งนี้
ครับ
โดนอะไรครับ
ครั้งนี้โดนแบบว่ามีแฟนคลับของฤทธิ์นะครับ
อ่า
ป่วยกำลังจะตายเลยครับ
โรคอะไรครับ
ลิวคีเมียครับ
ลูคีเมีย
ลิวคีเมีย
โอ้ยร้ายจริงๆด้วย
ใช่ครับ
ลิวคีเมียนี่เป็นเป็นอาการประมาณไหนครับคุณคุณหมอฤทธิ์ครับ
เอ่อ
คุณหมอฤทธิ์ครับ
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่า
อาการมันจะแบบว่ากลับบ้านแล้วมันบัวเหวอ
อ่า
มันผวาแล้วแบบว่าไปแล้วแบบ ทำเหมือนเราทำอะไรผิดอยู่ตลอดอ่ะโดนจ้องจะจับผิด เออมัน
อะไรนะโรคอะไร
อะไรฮะอะไรฮะผมนึกไม่ออกจริงโรคอะไรฮะ
โรคโรคกูโกเมีย
กูคูเมียอ๋อ
วิลลี่ก็เป็นไอ้โรคเนี้ย
โหกลัวที่ไหนล่ะวันนั้นเห็นบอกว่าไปไปซักผ้าอะไรสักอย่างอ่ะ
โอ้ยไม่อยากเล่าเห็นไหมเนี่ยเรื่องครอบครัว
เล่านิดนึง เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ก็แหมมีที่ไหนเมียมาจ้างใช้สามีชักซักผ้าเรา
อ่าชักผ้า
เออ ซักผ้า
โอ้ยโล่งโล่งอกโล่งอกแล้วว่า
อะไรอ่ะ เออ
ไปทางนั้นแล้วเอาเอาจะชักผ้าชักผ้าอ่ะ
เออซัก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 ผ้า
อ่า
เออ
เป็นไงกำลังทำอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่
แล้วก็ยอม เอ้าเราก็ทำธุระของเราอยู่ไง
แล้วเมียจูนมาเลย
มาถึงใช้ซักผ้าปุ๊บเราโวยกลับเลย
ทำไมฮะ
ผงซักฟอกอยู่ไหน ไม่ค่อยกล้าเล่น
โอ้เล่นก็เล่นไม่สุด
เออ
เออเนี่ยใช่
เอ้าคนนี้คนนี้เขามี
ลิลองเล่นนะลิลองเล่นนะ
เป็น
มุกเล่นสุด
เป็นลิ้นเล่นนะ
อ่าลิศ
วันนั้นเมียใช้ซักผ้า
เป็นไงครับ
เอ อ
โอ้โหแบบเราแบบไม่ยอมอ่ะโวยเลยครับโวยเลยเฮ้ยผงซักผ้าอยู่ไหนวะ
เออโวยยังไงฮะ
เออเนี่ยอาการแบบนี้
ถ้าเล่นถ้าเล่นต้องเล่นให้สุด
เล่นให้สุดเล่นเอาให้เอาให้เต็มที่แล้วอย่างอย่างฮอลลี่ตอนตอนที่แฟนคลับเนี่ยไม่สบายเป็นโรคร้ายจะตายอยู่แล้วเนี่ยเราได้โอกาสไปเยี่ยมเขาที่บ้านเหรอ
ครับ ครับ ไปเยี่ยมที่บ้านเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการไปเยี่ยมแฟนคลับที่บ้านนี่ทำกันบ่อยไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มี
ไม่มีแล้วก็ไม่เคยไม่เคยไปอย่างนี้ด้วย
แต่ไหนๆก็แหมจะจะล่ำลาออกไปอย่างนี้แล้วใช่ไหมก็จำเป็นต้องไปอย่างเงี้ย
ไม่ครับคือนี่คือเขาเขาเขาจะตายแล้วไงครับ
ไปถึงบ้านเจออะไร
เจอคนใช้ก่อนครับอย่างแรก
อ่า
ครับ
เออ
คนใช้กำลังกวาดบ้านอยู่เลย แต่ว่าแบบเขาแบบอยู่ในภาวะแบบคนใช้อยู่ในภาวะกลัวๆอยู่ครับ เหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากให้เราขึ้นไปในบ้านพ่อเขาค่อนข้างจะไม่ชอบให้ลูกเขามามาบ้าดารา
โอ้พ่อนี่ตัวแปรของเรื่อง
คือเขาพ่อเขาบอกว่าเพราะที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ามาชอบฤทธิ์นี่แหละถึงเป็นอย่างนี้
ไปดูกันครับว่าบรรยากาศนะครับของแฟนคลับเวลาไปเยี่ยมที่บ้านแล้ว มันมีการกีดกันแบบนี้บรรยากาศวันนั้นประทับใจแน่นอนครับครั้งนี้ไปชมกันครับ
บรรยากาศที่ จี เอ็ม เอ็ม นี่ครับ
ลิศไปไปหาน้องคนนี้หน่อยนะเขาป่วยเป็นลูคีเมีย
ตอนนี้เหรอ
เดี๋ยวลิศเซ็นอันเนี้ยไว้ให้น้องหน่อยนะให้เขาหน่อยละกัน
แฟนคลับป่วยครับไปดูกันว่าลิศจะมีน้ำใจขนาดไหนนี่ลิศไปเลยฮะนี่หายากนะฮะศิลปินแบบนี้ น้องรักลิศมากนะครับ
อันนี้คือในห้องน้อง
นี่ครับนี่คือห้องของแฟนคลับของน้องลิศนะฮะ
คือจะมีรูปลิศติดอยู่ในทุกที่อะฮะ
แต่เขาเพิ่งยิ้มให้เธอนี่นาเธอยิ้ม
ปลั๊กไฟก็มีรูปฮะ
สวิตช์ไฟก็มี
โอ้โถส้วมกระดาษทิชชู่ฮะ
ทุกอย่างคือลิศหมดเลย
ทุกอย่างคือลิศครับ ลิศมานะฮะ
ใครอ้าวคุณโสวัสดีค่ะ
เออมาหาน้องนุ่น
คุณโสจอดตรงนี้ไม่ได้อะค่ะ เดี๋ยวนายเขาจะด่าเอาอะค่ะ
เอาเหรอแล้วไปจอดตรงไหนได้
จอดฝั่งนู้นเลยค่ะ คือท่านไม่ชอบให้ใครมาจอดหน้าบ้านนะคะ ช่วยเถอะไปหน่อยนะคะ
อ๋อได้ได้
เดี๋ยวโดนดุเดี๋ยวนายเขามาเห็นเขาจะโดนดุอะค่ะ
นี่ฮะจอดรถแอบๆหน่อยให้เห็น
คุณโสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านนี้ไม่ได้เข้ามาง่ายๆนะ
คุณ เสาได้ได้บอกนายไว้หรือเปล่าอะคะว่าจะมากัน
ไม่ได้บอกเลยอ่ะ
เขาสั่งไว้ว่าไม่ให้ใครมาเยี่ยมน้องเลยอะค่ะไม่อยากทำอะไร
เสียงอะไร
ฝนอยู่ไหน ฝน
เสียงอะไรอ่ะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไป เธออยู่ไหนมานี่
โอ้โหดูหน้าลิศฮะ
ฝน
คุณนุ่นค่ะ คุณนุ่นค่ะ มีแขกมาคุณนุ่น
โอ้โห
เชิญเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ฝนเธอไปไหนมาฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้เธอไปไหน เธอไปไหนฮะ
ใจเย็น
นี่ฮะ
คุณอา
ดูฮะ
ตอนนี้แฟนคลับอยากอวยกันเป็นแถวเลยนะครับ
พาพาพี่มา
ลิศไม่เคยทำอย่างนี้ไม่เคยไปบ้านแฟนคลับขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ย
รักสุดเลย
พี่ลินรู้ไหมว่าหนูดีใจขนาดไหนที่ได้เจอพี่อะ พี่ลิเป็นยังไงบ้างคะพี่ลิหิวน้ำไหมฝนเธอเอาน้ำมาให้เขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
สบายดีไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่เรียบร้อยแล้ว
กินข้าวอะไรมาหรือยังคะ
กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ
ฝนทำไมแขกมาบ้านเธอไม่รู้จักเตรียมอะไรเลยฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อะไรวะ
พี่โอเคพี่ โอเคไหมครับ สู้ๆนะ
คุณนุ่นทานยาทานข้าวยังคะ
ฉันบอกเธอแล้วไงว่าฉันไม่กิน
คุณนุ่นค่ะคุณนุ่นไม่ทานคุณนุ่นจะจะไม่หายนะคะ
พี่ทิพย์ป้อนให้หนูได้ไหมคะ
ได้สิ
โอ้ยมีป้อนข้าว
พี่ฤทธิ์เป่าให้หน่อยได้ไหมคะ
เป่าให้ด้วย
โอ้ย
อมเข้าไปทั้งช้อนแล้วนะ
ฉันกินไม่ได้
ไม่กินข้าวแล้วจะกินยาได้ยังไงครับ กินให้พี่ฤทธิ์หน่อยนะ
นิดนึงก็ได้ค่ะ
โอ้ยฤทธิ์ก็ยังป้อนอยู่นะน่ารักจริงๆเลย
กินเพื่อพี่ฤทธิ์นะ
โอ้โห
พี่รู้ไหมหนูเคยตามพี่แต่หนูตามพี่ไม่ได้อีกแล้วเพราะหนูกำลังจะตาย
ไม่เอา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 
หนูจะมีชีวิตหนูไม่อาจมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อีกแล้วนี่ถ้าพ่อมาเห็นนะเขาก็ต้องด่าว่าเขาไม่ชอบให้หนูชอบพี่ฤทธิ์
อ้าว พ่อไม่ชอบฤทธิ์เหรอ เอาพ่อมาแล้วฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อดีตอดีต
เอาอะไรมาติดเนี่ยพื้นห้องที่สวยเนี่ยเอาอะไรมาติดให้มันเลอะเทอะเนี่ยฮะ เอามาติดไว้ทำไม
เกลียดฟังพ่อบ่นแล้ว
เวลาพูดไม่อยากฟัง ตรงนี้ทำไมต้องเอารูปพวกนี้มาติดไว้ตรงนี้ฮะ ติดทำไม ผนังมันเสียหมดไหมเนี่ย
พี่ฤทธิ์เซ็นรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ มันไม่ค่อยออก
ปากกามันไม่ติดฝนฉันบอกเธอแล้วว่าให้เธอไปเอาปากกามา คุณพ่อก็ยังไม่รักหนูเลยเขายังทิ้งหนูไปเลยอ่ะ
ก็น่าเห็นใจอ่ะ
พ่อไปไหนนะฮะ
พ่อไปไหน
เจ้านายจะไปไหน
พ่อจะไปทะเล
ดำน้ำดูปะการังเรียนเสริมสวย
ทำไร่ไถนาถางหญ้าถางพงลูกหญ้าข้าวมดปีนเขากินสตรอเบอรี่ขายรองเท้าแตะเข้าห้องน้องเมียนั่งสมาธิหาเงินปากผีลอกสายไฟขโมยมิเตอร์น้ำ
ไปเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสวัสดีครับหลวงพ่อ
พ่อติดตองเลยนะ
แขนพี่ฤทธิ์ไปโดนอะไรมาคะ
อ๋อพี่ไป เจาะเลือดมา
ตรวจเลือดทำไมคะ
เพราะว่ากลัวมีเชื้อโรค
เห็นไหมยิ้มแล้วน้องยิ้มได้เลย
พี่ฤทธิ์ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
เพลงอะไรอ่ะ
อืมพี่ฤทธิ์อยากร้องเพลงอะไรให้หนูล่ะ
ร้องกอขอคอแล้วกัน
เขินเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ข้อกอคือเก็บเก็บใจให้เธอข้อขอคือขอขอเพียงได้เจอเพราะใจดวงนี้มันมีแต่เธอไม่เพลอมีใจให้ใคร
โอ้ยป่วยอย่างนี้คุ้มเว้ย
ขอขอคือคอยคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันมองกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยให้กอขอขอ
ขอบคุณนะคะพี่น่ารักที่สุดเลยอ่ะพี่จะไปเรียนต่อแล้วเหรอคะ
เอ่อ ตามจริงก็ไปประมาณตุลาครับ
หนูไม่อยากให้พี่ไปอ่ะ
อืมแป๊บเดียวเองเนาะ
หนูคงไม่มีโอกาสได้ดูพี่อีกต่อจากนี้
ได้ดูสิทำไมจะไม่ได้ดู
พี่มาแล้วเนาะ
หนูอาจจะยังไม่มีชีวิตอยู่อีกก็ได้
นี่พี่มาให้กำลังใจถึงนี่เลย รู้ไหมว่าบัตร meet and greet อาเสาซื้อยังไม่ได้ใกล้ขนาดนี้เลย
พูดดีอ่ะ
เนาะต้องสู้ๆนะครับข้าวก็ต้องกินยาก็ต้องกินทุกอย่างมีความหวัง
แต่หนูอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วนะคะ
ไม่เอาไม่พูดคำนี้
แต่ยังไงก็ต้อง
หนูรู้ว่าหนูจะต้องตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ยังไงก็ต้องสู้ก่อนเข้าใจไหมครับสู้ให้เต็มที่ก่อน
คุณคุณพ่อค่ะคุณผู้ชายมาแล้วค่ะคุณพ่อมาแล้ว
แล้วไหนเธอบอกว่าพ่อมาพรุ่งนี้ไง
เอาแล้วฮะ
หนูคงไม่มีโอกาสได้ดูพี่อีกต่อจากนี้
ได้ดูสิทำไมจะไม่ได้ดู
หนูไม่อาจมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อีกแล้ว